สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ใน Roblox Map Fisch นั่นเองนะ วันนี้ผมจะมาบอกวิธีตามหาออก้าล็อตนั่นเองนะ เป็นเบ็ดออก้านะครับ ไป เริ่มต้นเนี่ยเราจะต้องมาที่เกาะ Forsaken Shore กันก่อนนะฮะ ไปครับ เริ่มต้นจากเกาะ Forsaken Shore ให้เราเดินเรือมาที่ถ้ำนะฮะ เพื่อรับภารกิจเนาะ เริ่มต้นเนี่ยเราต้องไปพูดคุยกับ เอ็น พี ซี คนหนึ่งก่อนนะ ตามผมมาได้เลย ใน Forsaken Shore เนี่ยมันจะมีเกาะอยู่ฮะ แล้วก็มาในถ้ำฮะ เดินตามทางมาเรื่อยๆจะเจอ เอ็น พี ซี คนหนึ่ง คนนี้นั่นเองนะ พูดคุยไปได้เลยฮะ โอเคนะครับ พี่ชายเนี่ยเขาจะให้เราไปตามหา amulet นะครับ มันจะหน้าตาเป็นสร้อยแบบนี้นะ ไป เดี๋ยวผมพาไปดูว่า amulet เนี่ยมันอยู่เกาะไหนนะ หลังจากที่เรารับภารกิจเรียบร้อยให้เดินทางมาที่เกาะแกนลีฟนั่นเองนะ มาได้เลยครับ ให้เรามาที่เกาะกลางของแกนลีฟนะฮะ สังเกตง่ายๆก็คือจะมี เอ็น พี ซี Bubble นั่นเองนะ เอ็น พี ซี ที่เราทำฟองสบู่นั่นเองฮะ เดินมากลางเกาะได้เลย แล้วก็ให้มาตรงที่ซากเรือนะครับ เนี่ย amulet นะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่เลย ตรงที่เมาส์พี่ชี้เนี่ย เนี่ย อันนี้พี่เก็บมาแล้วนะ ตอนที่เรายังไม่เก็บเนี่ย มันจะอยู่ใต้ซากเรือนะครับ ก็เก็บให้เรียบร้อยนะ หลังจากที่เราเก็บสร้อยมาแล้วเนี่ย ก็ให้กลับไปที่ Forsaken Shore อีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่ทุกคนได้สร้อยมาเรียบร้อยก็กลับมาพูดคุยกับ เอ็น พี ซี คนเดิมอีกครั้งหนึ่ง เราจะต้องกลับมาคุยกันก่อนนะครับ เพื่อรับภารกิจขั้นตอนต่อไปนะ ไปไปไป เดินมาที่เกาะ Forsaken Shore อีกครั้งหนึ่ง พูดคุยกับ เอ็น พี ซี คนเดิมฮะ ไป ยื่นสร้อยให้เขาดูนะว่าเรามีสร้อยมาแล้วจริงๆอะ แล้วก็กดพูดคุยไปได้เลย อันนี้พี่พูดคุยไปแล้วนะ เขาจะให้เราไปตามหาถ้ำลับนั่นเองนะฮะ ถ้ำลับ ถ้ำลับ ไป เตรียมพร้อมอะ เดี๋ยวพี่พาไปถ้ำลับเลยแล้วกันนะฮะ มันอาจจะหายากนิดหนึ่งนะ พี่ก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกันนะกว่าจะหาเจอเนาะ วิธีไปถ้ำลับนะครับ ง่ายมากเลยเนาะ เราจะต้องตั้งเป้าหมายไว้ที่เกาะเทราปินไอแลนด์นะ ไปฮะ เดินเรือไปเลยเกาะเทราปินนะ ไป เดี๋ยวพี่พาไปเลยฮะ เทราปิน เทราปิน โอเค ตอนนี้ทุกคนอยู่ที่หน้าเกาะเทราปินแล้วใช่ไหมครับ นี่เนาะ ตามรูปภาพ จากนั้นก็ให้หันมาทางขวาครับ แล้วก็ตามทางไปเลยนะ โอเค โอเค นี่เลย นี่คือจุดสังเกตนะ ถ้าเพื่อนๆเจอหินตรงนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆเจอหินตรงนี้เนี่ย ให้ตรงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ตรงไปเรื่อยๆนะ เจอหินตรงนี้ แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆ ไป ตามทางไปเลยนะ เดี๋ยวพี่จะตรงไปเรื่อยๆเหมือนกันนะ ยาวๆเลยครับ เกาะลับเนี่ยมันจะอยู่กลางทะเลนะ แล้วก็มีหินอยู่ก้อนหนึ่งฮะ นี่นี่ก้อนนี้ก้อนนี้ โอเคนะครับ เดินเรือไปนิดนึงนะ จะถึงหรือยัง น่าจะแถวๆนี้มั้ง เดี๋ยวพี่ลองว่ายน้ำดูสักหน่อยฮะ ชึบ นี่ไง พี่เจอละ ว่ายน้ำไปได้เลยนะครับ มันจะไปถ้ำใต้ทะเลเนาะ ก็ใส่ออกซิเจนแล้วก็ super sweeper ด้วยนะ ไม่ต้องห่วงฮะออกฟิไม่ต้องห่วงนะครับ ออกซิเจนเรามันเหลือเฟือนะฮะ ถ้ำมันไม่ได้ลึกมากอะไรขนาดนั้นนะ เดี๋ยวยาวเลย ถ้ำใต้ทะเลเพื่อไปปลดล็อกออก้าล็อตนั่นเองนะ เออผมลืมบอกไปนะครับ การจะปลดล็อกถ้ำเนี่ยมันมีสองเงื่อนไขนะ ก็คือมีสร้อย amulet แล้วก็มีเงินห้าล้านนะฮะ เตรียมมาก่อนล่ะ เตรียมสร้อยกับเตรียมเงินนะ ราคาห้าล้านนะ ไปไปไป ถึงแล้วถึงแล้วออก้าล็อตนั่นเองนะครับ หลังจากที่เราขึ้นมาแล้วเนี่ยให้มองทางด้านซ้ายมือนะครับ เห็นไหมฮะ ตอนแรกเนี่ยประตูถ้ำมันจะปิดนะครับ มันจะเป็นเหมือนกำแพงสีเขียวๆปิดอยู่นะ ให้เราเอาสร้อย amulet ขึ้นมาแล้วมาที่ถ้ำให้เรานำสร้อย amulet ขึ้นมานะครับ แล้วก็กดคลิกไปที่หน้าถ้ำประตูมันจะเปิดนะ ประตูกำแพงแสงสีเขียวเนี่ยมันจะหายไปเนาะ ถ้ายังไม่กดเนี่ยเราจะเข้าไม่ได้นะครับ อันนี้พี่ก็เพิ่งกดเนาะ กด amulet ประตูสีเขียวจะหายไปแล้วเราก็เข้าถ้ำได้ ประมาณนี้แค่นี้เองฮะ ถึงแล้ว นี่ผมเจอแล้วนะ ดูซะหน่อยสิ ออก้าล็อตเหรอทำอะไรได้บ้าง low ว้าว low speed เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอ้เกือบจะร้อยอยู่แล้วนะ luck สองร้อยแปดสิบ control ศูนย์จุดหนึ่ง resistance น้อยไปหน่อยนะ สิบ เอง ไม่เป็นไรฮะ เดี๋ยวเราใช้พวกเหยื่อสาหร่ายอะไรก็ได้ฮะ นี่ทีเด็ดเลยคือ max น้ำหนักนั่นเองนะครับ ซื้อจุ๊บ เรียบร้อย โอเค เรียบร้อยนะครับ เป็นไง เท่ไหมออก้าล็อตครับ วิธีได้ก็ประมาณนี้นะครับออก้าล็อตนะบ๊ายบาย หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์นะครับ